สวัสดีครับพบกับ PKI Channel กับรายการเกลือหรือไม่ EP ที่ 2 ครับผมแล้วตอนนี้นะครับก็เป็น EP 2นะจาก part ที่แล้วนะครับเปิดกล่องนู่นเปิดกล่องนี่กันไปนะครับแล้วก็เปิดกล่องทูเรนนะครับผมซึ่งเราก็ได้มาแล้วนะครับก็เรียกว่าหลังจากนั้นก็ผ่านมาประมาณข้ามปีกันเลยนะครับโดยในปีนี้นะครับ 2021 เนี่ยเราก็กลับมาทำเกลือหรือไม่กันต่อนะครับโดย skin ในวันนี้นี่เองนะครับก็จะเป็น skin ของเดี๋ยวทางด้านขวาเห็นไหมไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ครับผมกับเทลอนาสนะครับผม skin การ์ตูนนะครับผมมันคือ Dimension Breaker นะครับผมนะปกติมีแค่ YO แล้วก็มีเทลนะครับซึ่งมันเคยเปิดขายมาแล้วแต่วันนี้มันกลับมาโดยรายการของเรานะครับจะเป็นรายการสุ่ม ที่จะกำหนด มูลค่าหรือกำหนดทุนเอาไว้อย่างจำกัดนะครับก็คือทุนในรอบนี้ของเราคือ838คูปองเท่านั้นนะครับผมถ้าเกินกว่านี้คือเราจะไม่สุ่มอีกแล้วนะครับเกลือเป็นเกลือวัดกันไปเลยนะโอเคว่าแล้วอย่ารอช้าครับคุณผู้ชมมาสุ่มกันเลยดีกว่า838คูปองมันมีหลายๆคนที่เคยสุ่มกันมานะครับผมหมดไปเป็นพันพันสองพันกันบ้างอ่ะมันเยอะแต่เราอ่ะทั้งหมดแค่นี้จะเกลือหรือเปล่า838คูปองเนี่ยไปชมกันเลยครับโอเคลุยกันเลยเดี๋ยวก่อนนะช่วงนี้ผม เป็นอะไรกับทางซ้ายไหมเนาะชอบกดทางซ้าย2 จุดนะ จิ้ม2จุดก่อนนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับยิงเป้าหมายเลยครับ10คูปองเท่านั้น ป้าบเขาให้โอ้โห Nope. เพชรล้วน กดตรงอื่นได้ไหม กดตรงนี้นะ ครับ28คูปองนะครับผมยิงครั้งที่2นะ เขาบอกว่ายิงได้สูงสุดทีละ5เป้าหมายเรายิง2เป้าหมายก่อนนะเดี๋ยวมันจะไวไปเดี๋ยวคลิปจบเร็วโอเค นี่ครับได้ rune เลเวล3ดีใจครับโอเคดีใจ ต้องกดอันนี้นี่5เป้าหมายไหม จัดไปเรายิง3เป้าหมายต่อมาครับ77คูปองครับคุณผู้ชมครับไปเลยครับผมปึ้งปึ้งโอ้โห มาเริ่มไม่ค่อยดีฮะ โอเค3เป้าหมายนี้นะครับผมอันล่างๆนะอันล่างๆ127คูปองครับผมจัดเลยนะครับจัดเลยนะ ไป เฮ้ยโอ้โหมาแล้วซูเปอร์แมนร่างใหม่ <laughs> เป็นไงได้มานะครับ1อันครับผมของมันมาแล้วขนาดนี้มันก็ต้องได้แล้วล่ะนี่ครับผมทางด้านขวานะเมื่อกี้มันซ้ายไปนะเอาจัดให้เลยนี่เลยนี่สี่อันเลย 4.200 โอ้โห เยอะจังวะยิ่งเยอะยิ่งดีไหม ไปเลย เฮ้ย กูได้หมดแล้วเนี่ยจะได้เต็มช่องแล้วคุณผู้ชมจุดเดียวจุดเดียว79เลยไม่คุ้มไม่คุ้ม2จุด158คูปองเอ้ยมันปลายสอนี่เห็นไหมคุณเห็นป่ะคุณเห็นรูปเทวนาถป่ะ นี่ดูปลายของสอนธนูเนี่ยมันตรงกับตรงนี้พอดีเว้ยเสียงว่ามันต้องเป็น skin อยู่ตรงนี้แน่ๆไปครับผม มันเหลือแค่182แล้ว มันเหลือแค่182เฮ้ย ชิบหายคุณผู้ชมครับเราจะเกลือกันก็วันนี้นะครับ นี่คือสุดท้ายนะครับ ที่จะเป็นการวัดเลยว่าเราจะได้แค่ นี้ได้แค่นี้แหละ ไม่ได้มากกว่านี้นั่นแหละ โอเคครับ จัดไปครับ ลุยเลยนะครับ1 2 3โอ้ผมไม่กล้ายิงเลย โอ้ยขอถอนเป้าหมายไว้หน่อย แต่กดไปแล้วนะ กดไปแล้วอ่ะมันก็ต้องกดอ่ะไปครับผมเป็นไงเป็นการครับเกลือหรือไม่ EP 2 ปิ้ว เรียบร้อยเอาจริงๆยังไงก็ต้องพันขึ้น มันก็ดีนะมันก็ยังได้ซูเปอร์แมนมาหนึ่งตัวนะ มันจะพูดอะไรเนี่ย เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็เป็นอันว่าเกลือนะครับผมเกลือแดกนะครับผมโอ้ย กดรับไปก่อนนะกดรับ มันก็อย่างดีนะมันยังให้คัมภีร์10 อัน โอเคครับผมร้านค้าพเนจรนะครับผม ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่อันนี้คือชดเชยความเกลือที่แล้วมาแล้วยังเหลืออีก4คูปองเราเอามาสุ่มอันนี้เล่นๆดูเลยดูสิว่าจะได้หรือเปล่าไปครับ ไปครับคุณผู้ชมครับเผื่อจะได้นะไม่ใช่อะไรโอ้โหดวงมันต้องมาดิวะ เนี่ยดวงอย่างร้านค้าพเนจรโอ้โห มึงเลื่อนไปทำไมอ่ะเพื่อนเลื่อนไปทำไมมึงจะถึงแล้วเมื่อกี้ไม่เบรกมาโอเค ไม่เหลือแล้วแหละยิง ไม่เหลืออะไร ให้แล้วแหละ โอเคครับผมก็เป็นว่าคลิปนี้ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับคลิปหน้าอยากจะให้สุ่มอะไรอีกเนี่ยคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปกันเยอะๆเลยนะสุ่มอะไรเดี๋ยวผมจัดให้เลยในจำนวนคูปองที่จำกัดนะครับจะวัดดวงไปเลยรอดูกันว่าจะเป็น ตัวอะไรนะเราจะสุ่มแบบไหน รอชมครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย